ใครที่กำลังหารถเก๋งยอดนิยมอย่าง Vios ผมขอเตือนว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ดูคันนี้ เพราะนี่ไม่ใช่ Vios ธรรมดา แต่นี่คือตัว G ตัวท็อปสเปคแน่น พบกับ Toyota Vios 1.5G ปี สองพันสิบสาม มาในสีขาวสวยสะอาดตาพิมพ์นิยม คันนี้คือเกรด G แท้ๆ ออปชั่นต่างจากตัว J หรือ E คนละเรื่องครับ ดิสเบรก สี่ ล้อ รุ่นล่างมีแค่ สอง ล้อนะครับ เบรกมั่นใจกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ แอร์ระบบดิจิตอล ปรับอากาศอัตโนมัติ เย็นฉ่ำสู้แดดเมืองไทย หน้าจอดูทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่ปลายนิ้ว กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัว รถวิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เฉลี่ยปีละหมื่นนิด ๆ ถือว่าน้อยมากสำหรับรถปี สิบสาม เครื่องยนต์ทนทาน ดูแลรักษาง่าย อะไหล่หาง่ายที่สุดในประเทศไทย ใช้กันยาวๆ จนลูกบวชเลยครับ และนี่คือความคุ้มค่าที่ผมจัดให้ ราคาเสนอขายเพียง สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี ยอดจัดไฟแนนซ์ได้ถึง สามแสน บาท นั่นหมายความว่า ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท และคุณจะมีเงินเหลือทอนกลับบ้านกว่า สามหมื่น บาท เอาไปเปลี่ยนแม็กซิ่ง เปลี่ยนยางใหม่ หรือเก็บไว้ใช้จ่ายสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสามร้อยแปดสิบหก บาท เจ็ดสิบสอง งวด ผ่อน ห้าพัน นิด ๆ ถูกเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่ได้ขับ Vios ตัวท็อป แอร์ออโต้ รถสวย สเปค G ตัวเต็ม เงินเหลือ สามหมื่น แบบนี้ บอกเลยว่าหาตัวจับยากครับ ใครหารถใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดในปฐพี ทักมาจองด่วนครับ